สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้เรามาดู เด่นหน่วยบนเดินดี 3 สูตรกันนะครับ <coughs> งวดที่ผ่านมาก็ หลุดไป 1 สูตรนะครับสำหรับ หน่วยบนนะครับ ก็เด่น 5 ตัวเอาไม่อยู่จริงๆท่านผู้ชมนะก็หลุดไปนะครับ ส่วนอีก 2 สูตรนั้นผ่าน แต่ว่างวดนี้ ผมเปลี่ยนสูตรใหม่ 2 สูตร ใช้สูตรเดิมของงวดที่ผ่านมาแค่สูตร 1 เท่านั้นนะครับ สูตรเดียวนะ คือสูตรที่ 3 ย้ำอีกครั้งสูตร 1 สูตร 2 เปลี่ยนสูตรใหม่ สูตร 3 ยังใช้สูตรเดิมของงวดที่ผ่านมานะครับ <coughs> ก่อนอื่นเรามาดูคำเตือนกันก่อน คำเตือนข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลข เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ เรามาดูหน่วยบนเดินดี 3 สูตร สูตรที่ 1 ใช้ร้อยบนบวก 10 บนคูณ 2 บวกหน่วยล่างบวก 2 คงที่ ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวก 1 บวก 1 บวก 2 บวก 1 บวก 1 บวก 1 นะครับ หน่วยบนสูตรนี้เด่น 7 ตัวนะครับ ผมใช้สถิติงวดที่ออก 8 6 3 เป็นสถิติงวดแรกนะ เรามาดูสถิติกันแล้วเราค่อยมาคำนวณนะ สูตรนี้ 19 งวดยังไม่หลุด ย้ำ 19 งวดยังไม่หลุด มาดูสถิติกันเลยครับ งวดที่ผ่านมานะครับเป็นงวดที่ 19 ผลรางวัลออก 6 4 6 เป็นเลขหามนะครับ เราให้เด่นที่ 6 7 8 0 1 2 3 หลักหน่วยก็คือ 6 นะ ก็ถือว่าผ่านนะครับ <coughs> เรามาคำนวณงวดนี้กัน สูตร ร้อยบนบวก10บนคูณ2บวกหน่วยล่างบวก2คงที่ ร้อยบนก็คือ6ร้อยบนก็คือ6 10บนคูณ2บวก10บนก็คือ4 4 2เป็น8บวกหน่วยล่างหน่วยล่างก็คือ8นะหน่วยล่างก็คือ8บวก2คงที่8บวก2ได้0 6บวก8ได้4 เด่นตัวแรกของเรานะครับ4บวก0ก็ได้4นะ4บวก1ได้5บวก1ได้6 6บวก2ได้8 8บวกทีละ1แต้มได้9ได้0ได้1นะครับ เด่นหน่วยบนสูตรที่1เด่น4 5 6 8 9 0 1 4 5 6 8 9 0 1เรามาดูสูตรที่2กันนะครับ หน่วยบนสูตรที่2ร้อยบนบวกหน่วยบนบวก10ล่างคูณ2บวก1คงที่ ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวก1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 บวก3แล้วก็บวก2นี่เป็นสูตรที่2นะครับ ผมใช้สถิติงวดที่ออก8 6 3เป็นสถิติงวดแรก เรามาดูสถิติกันแล้วก็มาคำนวณ สูตรนี้ก็19งวดยังไม่หลุดนะครับ19งวดยังไม่หลุด มาดูสถิติกันนะครับ งวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่19ออก646หลักหน่วยของเราก็นี่ครับ6 เราให้เด่นที่6 7 8 9 0 3 5นะครับหลักหน่วยมาที่6นะ ถือว่าผ่านนะครับ มาคำนวณงวดนี้กันสูตรร้อยบนบวกหน่วยบนบวก10ล่างคูณ2บวก1คงที่ ร้อยบนก็คือ6หน่วยบนก็คือ6 10ล่างคูณ2 10ล่างก็คือ5 5 2 0นะ บวก1คงที่0บวก1ได้1 6บวก6ได้2นะครับ2บวก1ได้3เด่นตัวแรกนะ3บวกทีละ1แต้ม4 5 6 7 7บวก3ได้0 0บวก2ได้2นะครับ เด่นหน่วยบนสูตรที่2นะเด่น3 4 5 6 7 0 2 3 4 5 6 7 0 2ก็19งวดยังไม่หลุดขอให้เดินต่อเป็นงวดที่20นะครับสำหรับ สูตร1สูตร2นะครับ ทีนี้เรามาดูสูตร <coughs> เป็นสูตรที่3นะ สูตรนี้เป็นสูตรเดิมของงวดที่ผ่านมานะครับเป็นเด่น7ตัวนะครับสูตร หน่วยบนสูตร3สูตรนะครับพัน บวก10บนคูณ2บวกหน่วยล่างบวก3คงที่ ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวกทีละ1แต้มนะครับบวก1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 แล้วก็บวก1ผมจะให้สถิติงวดที่ออก8 6 3เป็นสถิติงวดแรกนะครับ สูตรนี้ก็19งวดนะท่านผู้ชมนะ19งวดยังไม่หลุดนะครับ เรามาดูสถิติกันแล้วก็มาคำนวณ งวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่ 19 ผลออก 6 4 6 หลักหน่วยก็คือ 6 นะครับ เราให้เด่นที่ 0 1 2 3 4 5 6 0 1 2 3 4 5 6 ก็ผ่านนะครับ หลักหน่วยคือ 6 นะ ตัวสุดท้ายนะ เรามาคำนวณงวดนี้กันสูตรนะครับ ใช้พัน พันก็คือ 4 บวก 10 บนคูณ 2 10 บนก็คือ 4 4 2 8 บวกหน่วยล่าง หน่วยล่างก็คือ 8 แล้วก็บวก 3 คงที่ 8 บวก 3 ได้ 1 4 บวก 8 ได้ 2 2 บวก 1 ก็ได้ 3 เด่นตัวแรก 3 บวกทีละ 1 แต้ม 4 5 6 7 8 แล้วก็ 9 เด่นหน่วยบนเดินดี สูตรที่ 3 เด่น 3 4 5 6 7 8 9 3 4 5 6 7 8 9 ก็ทั้งสูตร 1 สูตร 2 สูตร 3 นี่ เดินดี 19 งวดยังไม่หลุดใน FC นะย้ำนะครับ สูตร 1 สูตร 2 ผมเปลี่ยนให้ใหม่ สูตร 3 เป็นสูตรเดิมของงวดที่ผ่านมา เรามาจับชนกันเลยนะคุณผู้ชมนะ <coughs> ก็ หน่วยบนเดินดี 3 สูตรนะ สูตรที่ 1 นะครับ 4 5 6 8 9 0 1 สูตรที่ 2 3 4 5 6 7 0 2 สูตรที่ 3 3 4 5 6 7 8 9 จับชนกันเลยนะ สูตรนี้ผมตัดทิ้งนะครับ มีแค่ 2 สูตร 1 มีสูตรเดียว 2 ก็มีแค่สูตรเดียว 3 มีแค่ 2 สูตร 4 1 2 3 4 นะครับ ชน 4 นะครับ ตัวแรกนะ 5 1 2 3 5 6 1 2 3 7 7 2 ตัวตัดนะครับ 8 ก็ 2 ตัวก็ตัด 9 2 ตัวผมก็ตัดนะครับ ก็ เด่นหน่วยบน ชน3สูตรชนกันที่4 5 6 4 5 6 ใน FC นะหน่วยบนงวดนี้ผมจะใช้ 4 5 6 นะ ก็เก็บเป็นข้อมูลนำไปพิจารณาประกอบการตัดสินใจนะครับท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้คลิปหน้าเรามาดู เด่นร้อยบนชน3สูตรกันนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ